คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนมีความจำเป็นกับพระภิกษุสงฆ์หรือไม่ ขอย้ำนะครับ คุณคิดว่ามีความจำเป็นหรือไม่ ผมพนันได้เลยร้อยทั้งร้อยทั้งประเทศต้องตอบว่าไม่
อืม
คุณมายุราคุณเริ่มก่อนดีกว่า
เอาก่อนเลยเหรอ
อ่ะ30 วิไป
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระท่านก็ไม่มีสมาร์ทโฟนมาให้ใช้ แต่ในยุคนี้นะคะวิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยี พระอาจจะต้องจำเป็นที่จะติดต่อ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้มือถือถูกๆ ที่เอาไว้โทรติดต่อได้ แต่ไม่ใช่มีแอปต่างๆ แล้วก็มานั่งแชทกันโอ้โหดูรูปเยอะแยะนะคะเพราะ
อืม
ครับ
เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะในเน็ตนี่มันมีสิ่งยั่วยุเยอะมาก ถ้าถามเนี่ยนะคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าพระต้องตัดเรื่องทางโลกให้หมดค่ะ
อืม
หมดเวลายัง
ยังไม่หมดแต่ก็ให้หมด
หมดละใกล้ละ
ไม่หมด
ไปเถอะ
โอเคแค่นี้แหละ
นะฮะ วู้ดดี้มีความรู้สึกจับเวลาครับวู้ดดี้มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็น
ไม่
อืม
พระไม่จำเป็นที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนโดยเด็ดขาดแต่จำเป็นที่ต้องใช้มือถืออย่างที่คุณมายุราว่านะครับคือไม่อยากให้มองลึกซึ้งจนว่าโอ้โหพระเนี่ยไม่ควรใช้มือถือเลย
จำเป็นเนาะ ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยพระก็ควรที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไร อ่านข่าวบ้าง
อืม
รู้ว่าโลกเป็นยังไงบ้างจะได้เทศได้ถูกทางแต่ถามว่าสมาร์ทโฟนแบบไฮเทคเลยนี่จำเป็นไหมมันไม่จำเป็นแต่โทรศัพท์ที่มีข้อมูลเช่นข้อมูลข่าวสารที่หลั่งไหลเข้ามาได้อันเนี้ยผมคิดว่าจำเป็นเพราะว่าพระเองจะต้องรู้ทันโลกถ้าพระที่ไม่รู้ทันโลกเนี่ยบางทีอาจจะกลายเป็นพระที่ตามคนไม่ทันและคนไม่ศรัทธาอันนี้
ใช่ อืม ไม่แต่ว่าขอนิดนะพี่ว่ามันบ้างอ่ะดูรู้บ้างอย่างแต่ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องอย่างเรื่อง
แล้วอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ได้หรอ อืม
ตัดขนหน้าอกมาทำเฟอร์ทำ
อืม
พระก็ไม่จำเป็นต้องรู้แต่ว่าตอนนี้เขาประกันราคาข้าวตกราคาตกหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวเรามาเถียงกันต่อ
อืม
รู้แค่นี้
หลังที่เรา
ค่ะ
นะคะ
ออกความคิดเห็นนะคุณธัญ
ค่ะ
โอเค
ญามาดีกว่า30 วิคุณว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับจำเป็นหรือไม่จำเป็นครับ
ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่ามันก็ดูไม่เหมาะสมอยู่แล้วกับการที่พระเนี่ยจะมานั่งเล่นสมาร์ทโฟนกันตลอดเวลามานั่งแชทกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือโอเคถ้ามีได้ แต่ก็ควรที่จะใช้ยามจำเป็นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดจะมานั่งแชทกันตลอดเวลามันไม่เหมาะสมอยู่แล้วอะนะคะ
อืม
เพราะว่าการที่เป็นพระเนี่ยอย่างที่พี่ตั๊กบอกมันควรจะตัดทางโลกทุกอย่าง เพราะว่าการที่เราเห็นพระมานั่งเล่นโทรศัพท์เล่นไลน์เล่น WhatsApp อย่างเงี้ยคนทั่วไปอาจจะหมดศรัทธาและไม่เลื่อมใส เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังกับพระก็คือเป็นพระที่ปลงแล้วอะ
อืม อ่า
อื ม
มดดำครับว่ายังไง
ใช่
มัน
30 วิเชิญครับ
มาเวลามาไม่มันไม่จำเป็นหรอกฮะแต่ปัญหาว่าจะมีได้ไหมก็มีอย่างท่านวอเนี่ยเขาก็มีท่านวอมีชุดใหญ่เลยด้วยซ้ำไปแต่เขาก็เผยแพร่ธรรมะไอ้ลงในเทคโนโลยีที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
Twitter Facebook
เพราะว่าเคยแบบว่าไปเจอท่านวอนี่โอ้โหท่านวอมีเยอะมากทั้งชุดใหญ่เลย
ท่านสมัยใหม่
คอมพิวเตอร์คือแต่ท่านสมัยใหม่แต่ท่านใช้ในทางที่เป็นประโยชน์
ลูกศิษย์ใช้
อืม
แต่พระเนี่ยเอาตรงๆแล้วเนี่ยคำว่าพระอะ
เนี่ย
ทุกวันนี้มันจะแยกไม่ออกระหว่างพระกับคนเนี่ยนึกออกไหมระหว่างพระกับคนธรรมดาเนี่ยนับวันก็ยิ่งเสื่อมยิ่งเสื่อมแต่ถามมีความจำเป็นไหมมันไม่มีความจำเป็นหรอกแต่ห้ามได้ไหมมันห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าถึงเวลาปุ๊บก็มีคนไปถวายเขาอยู่ดี
จริงๆแล้วเนี่ยพระแต่ละองค์อย่างท่านวอเนี่ยท่านก็จะรู้แหละว่าอันนี้จำเป็นใช้ในทางที่เหมาะสมเพราะว่าท่านจะต้องแต่ล่าสุดเนี่ยพอดี
ครับ
ช่างที่ทำผมเนี่ยประจำเนี่ยกับพี่ตั๊กประจำเนี่ยบอกว่าแชทกันจ้ะพระท่านก็บอกว่ามาเป็นขอสมัครเป็นเพื่อนมี
ครับ
Facebook มีแชทกัน
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
ไม่ใช่เรื่องที่พระจะต้องทำอ่ะ
อืม
รู้ไหมว่าในหน้า Facebook ของ Woody เนี่ย Woody มีคนมา add เป็นเพื่อนเนี่ยเยอะพอสมควรต่อวัน และมีพระเยอะมาก
นี่ไง
ที่มาขอ add เป็นเพื่อนจนผม
รู้สึกไงวู้ดดี้ฟังรู้สึกไง
รู้สึกยังไง ผมรู้สึกงงว่าผมควรจะ accept หรือ reject คือจะรับหรือไม่รับดีอันนี้พูดตรงๆเพราะเราไม่ทราบว่าท่านมาในทางไหน
เอาง่ายๆตอนนี้ในอินสตาแกรมเนี่ยหนูก็ชอบไปดูเอ๊ะมีคนนึงเอ๊ะทำไมเด็กผู้ชายใส่ skinhead หรือเปล่าทำไมหล่อๆฉันเปิดอู้เป็นพระ
อืม
ถอดเสื้อถ่ายรูปซิกแพคอย่างนี้
อุ้ยตายละ
หนูนั่งทุกวันนี้กลายเป็นหนูนั่งเทศพระทุกวันนะพระไปสึกไปสึกอย่างนั้นจะไปบวชอยู่ทำไม
อืม
สมัยก่อนเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยพระเนี่ยเวลามีสีกาถวาย
อืม
ครับ
อะไรเนี่ยยังมองหน้าไม่ได้เลยนะ
ยังมองไม่ได้
อืม
ยังมองไม่ได้
ครับ
เหมือนก็เอาง่ายๆเหมือนล่าสุดเนี่ยไปรู้สึกดวงใหม่ดีไปถวายสังฆทานปุ๊บอยู่ดีๆอุยพระก็สวดมนต์เก่ง
เลยนะ
อืม
สักพักเพลงพระเอลนีโยเอ๊ะอะไรเอลนีโยโทรศัพท์ลิงโทนพระเป็นเพลงเอลนีโยทาไทยยังเจ็บปวดเก็บค่ะเก็บสังฆทานกลับเลยค่ะ
อะไรนะ อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ก็เพลงเอลนีโยทำไมล่ะ
อุ้ยตาย เออเออ
เอลนีโยเอ๊ะอะไรคะในเอลนีโยคะออกเพลงลิงโทนของพระ
มีโทษของพระเป็นเพลงเอลนิโยของทาทา
เพลงเอลนีโย
เออ
ยัง
เป็นเพลงเอลนีโยของทา
ดีที่ไม่ใช่
เออ
ไทยยัง
เพลง Sexy Naughty Bitchy นะ
ก็ใช่ไง
แล้วจะแล้วใหญ่เลย
เพลงเอลนีโยอ่ะ
ดีที่ไม่ใช่เพลงแน่นอก
โอ
เออ
แต่ไม่
้ยตาย
แน่นอน
แน่นะเดี๋ยวก่อนปิดเบรกอย่าเพิ่งปิดเบรกคืออย่างนี้ จะบอกให้เลยว่าเท่าที่ฟังแนวโน้มเมื่อ5 ปีที่แล้วที่เราพูดถึงพระกับความไม่สำรวมมาถึงวันนี้มันหนักขึ้นหนักขึ้นผมต้องบอกคุณผู้ชมนะวันนี้เลยคนไทยครับเราต้องเตรียมใจนะฮะว่ามันจะหนักกว่านี้
หนัก
มันจะหนักกว่านี้แน่
คือเราพูดกันทุกวันหนังสือพิมพ์ก็วิจารณ์กันทุกวันคนก็วิจารณ์กันทุกวันแต่ผมก็ไม่เห็นว่ามีอะไรดีขึ้นเลย
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าอาชีพไหนก็ไม่ได้เงินเท่าอาชีพพระ
แล้วยังไงต่อ
จำไว้เลยพี่ตั๊ง
แล้วยังไงต่อ
วันนี้อาชีพไหนไม่มีหรอกพวกเราเนี่ยได้ค่าแรงอย่างขั้นต่ำทุกวันนี้คนทั่วไป300 บาท
อืม
พระตักบาตรเดินบิณฑบาตเช้ามาใส่จีวรเหลืองเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยเดี๋ยวนี้พระเราใส่20 บาทพระก็มองแล้วนะ ทุกวันนี้ใส่50
อ๋อเหรอ
100หนึ่งวันหนึ่งคนใส่บาตรล่ะ
ที่ต้องการจะสรุปก็คือว่าหลังจากนี้ไปคุณเองเท่านั้นจะต้องใช้วิจารณญาณในการกราบไหว้พระ
ถูก
ในการนับถือพระ
ถูก
เพราะพระที่ผิดระเบียบวินัยผิดระเบียบวินัยสงฆ์แบบนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามธรรมชาติ
มันเยอะ มันเหมือนกับ
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ญี่ปุ่นเกาหลีที่พระเป็นอาชีพไปแล้วไง
แต่ในเวลาเดียวกันก็มีพระหลายองค์ที่ท่านก็ยั
อืม
ถูก
ครับถูกต้อง
ค่ะ
งปกติยังดีอยู่เพราะงั้นเราต้องแบ่งแยกนะคะ
หรือเอาอย่างนี้ไหม เราอย่าไปคาดหวังกับพระไหม
คืออย่างนี้เรา ต้องบอกว่าเราไม่ได้หมายถึงพระพุทธศาสนาเราหมายถึงพระ
เอ อ
ถูกต้อง
บางรูปบางรูปนะคะ
ที่ใช่ที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมเท่านั้นนะคะอืม
ครับ ว่ากันไปฮะ